สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองทำอะไรสนุกๆด้วย Gemini กันนะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ตอนนี้ Gemini เนาะ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ ก็สามารถใช้ 2.5 Flash ได้ไม่จำกัดเนาะ ทีเนี้ยมันทำอะไรได้เยอะนะครับ ตัวอย่างหนึ่งที่เรา จะมาลองกันวันนี้นะครับ ก็คือ หลายคนอาจจะเคยเข้าไปลองเล่น Text to Speech ใน Google AI Studio นะครับ Google AI Studio เนี่ยมันก็จะสามารถเขียนสคริปต์ ว่าจะให้เขาพูดอะไรเนาะแล้วก็เขาก็จะพูดตามนั้นอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูว่าตัว Gemini เนี่ยสามารถสร้าง interface แล้วก็ใส่สคริปต์เพื่อที่จะ gen เสียงพูด ดาวน์โหลดไปใช้งานได้ด้วยนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำตามผมนะครับ เปิดแชทใหม่ขึ้นมาเนาะแชทใหม่ขึ้นมา แล้วก็กดเลือก Canvas นะครับ Canvas ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ prompt ตามนี้เลยนะครับ โดยกำหนดให้ task เนี่ยเป็นการ สร้างเครื่องมือสร้างเสียงพูดจากข้อความนะครับ text to speech นะครับ โดย consider นะครับ ผมสามารถเขียนสคริปต์เองได้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะแก้ไขสคริปต์เองได้เนาะ แล้วก็เลือกรูปแบบของเสียงได้นะครับ แล้วก็ให้เสียงเนี่ยรองรับภาษาไทยนะครับ แล้วก็หลังจากเสียงพูด สร้างเสียงพูดเสร็จแล้วก็ให้ดาวน์โหลดเสียงไปใช้งานได้ด้วย นะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ลองกด run prompt นะครับ เขาก็จะ เริ่มเขียนโค้ดนะครับ โดยโค้ดเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบ HTML 1 ไฟล์นะครับ แล้วก็แทรก JavaScript ลงไปนะครับ แล้วก็ตัว Interface เนี่ยเขาจะ control ด้วยตัว Tailwind นะครับ เพื่อที่จะให้ interface ออกมาสวยๆ นะครับ ลอง เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นเนาะเขาก็จะเขียนคำอธิบายไว้ว่าการทำงานเป็นแบบไหน นะครับ นี่ข้อความก็จะเป็นตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมลองเอาอันนี้แหละนะครับ มาเป็นข้อความในการพูด นะครับ แล้วก็เสียงเนาะเขาก็มีให้เลือก โทนของเสียงชัดเจนผ่อนคลาย สร้างเสียงพูดนะครับ เห็นไหมครับ มันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่า ตัว Gemini เนาะเขารู้จัก API ของ ตัว Google AI Studio นะครับ เขาก็จะเจนออกมาเป็นเสียง
สวัสดีครับ นี่คือเครื่องมือสร้างเสียงพูดจากข้อความ Text to Speech ที่ใช้ Gemini API เพื่อสร้างไฟล์เสียงภาษาไทย และ
เห็นไหมครับ เราก็สามารถ เลือกเสียงพูดได้เนาะ เลือกเสียงพูดได้ แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ชัดเจนก็คือว่า ไม่ได้บอกนะครับ ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะเราก็ต้องลุ้นเอาเอง อาจจะต้องไปเขียนเพิ่มในพรอมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า ชื่อพวกนี้นะครับ ใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ว่าอันนึงก็คือเราสามารถดาวน์โหลด นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเป็นเว็บไปใช้งานได้ นะครับ ดาวน์โหลดมาก็จะเป็นไฟล์นี้
สวัสดีครับ นี่คือเครื่องมือสร้างเสียงพูดจากข้อความ
นะครับ
text to speech ที่ใช้ Gemini API เพื่อสร้างไฟล์เสียงภาษาไทย และภาษาอื่น ๆ ตามสคริปต์ที่คุณป้อน คุณสามารถเลือกรูปแบบเสียงพูด และดาวน์โหลดไฟล์เสียงที่สร้างเสร็จแล้วได้ทันทีครับ ผมจะสร้างไฟล์ HTML แบบครบวงจร HTML CSS ด้วย Tailwind และ JavaScript ให้คุณใช้งานได้เลยครับ
นะครับงงงนิดนึงครับ ผมหาวิธีปิดไม่เจอ หลังจากเปิดไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะก็จะเห็นนะครับว่ามันสามารถที่จะ ทำ interface แบบนี้ได้นะครับ เวลาเราจะใช้เนาะเราก็สามารถคัดลอกตัวนี้ นะครับ คัดลอกตัวนี้แล้วก็ส่งเป็น URL ไปแบบนี้ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แชร์ ผมกดผิดนะครับ ต้องกดแชร์นะครับ แล้วก็เขาจะสร้างลิงก์แบบนี้ คัดลอกลิงก์ไปนะครับ เอาลิงก์ไปใช้งานนะครับ เราก็จะได้ interface แบบเมื่อกี้ นะครับ มาแบบ ส่งให้คนอื่นเอาไปใช้ได้นะครับ การใช้งาน limit มันก็จะตาม API ฟรีของตัว Google AI Studio นะครับ นี่เราก็จะสามารถเลือกได้ ครับ แล้วก็สร้างเสียงพูดได้ นะครับ
สวัสดีชาวโลก
นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าใครแบบอยากได้เครื่องมือง่ายๆ ในการสร้างสคริปต์เสียง นะครับ ก็ทำง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถจะใช้งานได้แล้ว ฟรีด้วยนะครับ อยากให้ลองไปเล่นดูนะครับว่าจริงๆแล้ว Gemini เนี่ยสามารถทำอะไรได้สนุกๆเยอะมากเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เราอาจจะต้องไปเรียนรู้นิดนึงนะครับ ว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ adapt แล้วก็ลองทำ workflow ต่างๆ เล่นกันนะครับ น่าสนุกมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ